พามาดูอีกหนึ่งไอเดียที่สามารถใช้กับได้หลายหน้างานมากเลยนะครับ อย่างของผมเนี่ยเอามาใช้เกี่ยวกับการจัดเก็บพวกสกรูนะครับ หรือว่าอุปกรณ์งานช่างนะครับ เป็นขวดโหลสีใสแบบนี้นะครับ เป็นขวดแยมอะไรพวกนี้นะครับ ข้อดีของเขาเนี่ยคือมันใสอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเกลียวมันหยาบนะครับ เวลาเปิดปิดเนี่ยมันจะเปิดปิดได้ง่าย การใช้งานเนี่ยให้เราเอาพวกสติกเกอร์ที่ติดอยู่รอบๆแก้วหรือว่าโหลเนี่ยออกให้หมดเลยนะครับ เราจะได้เป็นภาชนะที่มีสีใสมองเห็นด้านในได้นะครับ เราก็เอาพวกสกรูหรือว่าอุปกรณ์งานช่างของเรานะครับ หรือว่าจะไปประยุกต์ใส่วัสดุอื่นๆนะครับ ในงานครัวเรือนอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ ไอเดียนี้นะผมจะเอาฝาเขาเนี่ยไปยึดติดกับชั้นนะครับ แล้วเราจะเอาขวดโหลของเราเนี่ยไปใส่นะครับใต้ฝาที่เรายึดติดไว้นะครับ เวลาเราจะใช้งานเนี่ยเราสามารถที่จะมองเห็นตัวอุปกรณ์หรือว่าวัสดุที่อยู่ในขวดโหลนี้ได้นะครับ มันจะง่ายต่อการมองเห็นและการใช้งานนะครับ เวลาใช้งานเราแค่บิดออกมา พอใช้งานเสร็จเราก็บิดกลับเข้าไปแบบง่ายๆเลยนะครับ